อันนี้ก็เป็น โดราเอมอนครับ เจ้าแมวฟ้า ซึ่งเราก็ รู้จักกันดีอย่างดีนะครับตั้งแต่เด็กนะครับ มาในภาคนี้ครับเป็น movie นะครับ ชื่อสงครามอวกาศจิ๋วนะครับ นี่นะครับ ไปดูที่ตัวอักษรนะครับ ก็มี The Gang นะครับ 5 คนเนี่ยครับ แล้วก็นำโดยพี่มอนนะครับ ชิซุกะ โนบิตะ ไจแอนท์ ซูเนโอะนะฮะแล้วก็ มนุษย์อวกาศจิ๋วหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีเนี่ยคล้ายๆดาวเสาร์นะครับ แล้วก็ ยานนะครับ ฉันจะปกป้องพวกมันให้ได้ทั้งพวกพ้องและดาวดวงนี้ ก็เข้าฉายนะครับ 6 ตุลาคมนะครับ อันนี้เพิ่งเจอ ป้ายโปสเตอร์นะครับ เดี๋ยวก็ถ้ามีป้ายใหม่มาเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ได้ดูตัวอย่างหนังครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนะ